อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ YouTube ที่ Channel ครับวันก่อนห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ครับเจริญเงินอยู่ห้อง สี่ศูนย์เจ็ด วันก่อนนะครับวันนี้มาที่ห้อง สี่ศูนย์หก ครับ นะครับมาดูเจริญสุขครับเสมอมาครับเป็นคู่เอกของรายการครับค่ำคืนนี้ครับ ทู ฟอร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับนี่ครับ นี่โอ้แตกแตกกี่เข็มน้อง ห้าเข็ม นี่ครับเจริญสุขบุญลานนามวยไทยครับวันนี้ก็ถือว่ายังรักษาสถิติไว้ไม่แพ้ใครใช่ไหมชนะอยู่เนาะในในมวยรอบนะยังไม่แพ้ใครนะได้แค่เสมอนะ ไหนกี่เข็มเหรอห้าเข็มเหรอ
ครับ
ห้าเข็มนะครับเจริญสุข เป็นไง
ก็
ปลายยกปลายยกห้าไปโดนอะไร
ก็ จังหวะที่ผมคุมก็ไปลื่นนิดนึง
มุมเขาลื่นใช่ไหมมันลื่นอะนะก็เลยเสียหลักนะจังหวะนั้นแบบเสมอเลยงั้นชนะละหมดยกสี่เป็นต่ออยู่มาสามสี่ช่วงตัว ช่วยอาชีพเลยเสมอเลยไม่ได้อาชีพบนล็อกอยู่มาสามสี่หมื่นเนาะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่นออก
สามสามหมื่นกับเสียโบทครับ
อ๋อเสียโบสด้วยอ๋อบนล็อกก็ยังให้เราอีกสองหมื่นนะเสมอก็แต่ก็ให้เราใครใครคนให้สองหมื่น
ครับ พี่กล้วยชวาครับ
พี่กล้วยฉวางให้มาสองหมื่นนะครับเสมอนะครับให้ให้มาสองหมื่นนะก็ขอบคุณพี่กล้วยสว่างเนาะนะนี่ครับจบไว้ไว้ทีไว้ทีขอบคุณพี่กล้วยหน่อยอ่านี่ก็ขอบคุณพี่กล้วยฉวางนะครับอ่าขอบคุณได้ขอบคุณหน่อย
ขอพี่กล้วยชวามาก
นะแล้วก็ขอบคุณเสียโบ๊ทหนึ่งหมื่นคู่ดูเดือดนะวันนี้เนาะ
ครับ
วันนี้ต่อยกันได้ดูเดือดมากแพ้แค่ปลายยกห้าลูกนั้นนะถ้าไม่ลื่นตรงมุมมุมแดงนั้นชนะเลย เนาะอ่ะ นี่กลับเมื่อไหร่
กับผู้นี้ครับ
กลับพรุ่งนี้เนาะเดินนี่มาอะไรมาเครื่อง
ครับ
มากับอาจารย์เขา
ครับ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรผมพี่ลืมชื่อแล้ว
ชื่อพัดครับ
อ่าอาจารย์พัดแม่มันติดอยู่ที่ปากนี่อาจารย์พัดนะครับก็เป็นอาจารย์ของเจ้าเจริญสุขนี่แหละครับผัดกันมาครับผัดกันมากับอาจารย์บุญนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ที่ค่ายนี่ต่างชาติเยอะไหม
ครับเยอะครับ
เยอะแล้วก็อาจารย์บุญก็ต้องดูแลใช่ไหม
อาจารย์ติดธุระด้วยครับ
ติดธุระด้วยใช่ไหมก็เลยต้องมากันสองคนแต่ก็มากันบ่อยอยู่แล้วสองคนน่ะ
ใช่ครับ บ่อยครับ
งวดก่อนเจริญเงินก็มาอาจารย์บุญสองคน
ครับ
ผัดกันมามาเยอะๆไม่ได้เนาะ
สลับครับใช่ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันที่สองก็ต้องมาอีกสองคนนำสุขกับนำเจริญใช่ไหมไอ้นำสุขไอ้นี่อะไรอะไรนะ
ครับ ไอ้น้ำสุก
นำทรัพย์
น้ำซับ
อ่านำสุขไอ้นำสุขนำทรัพย์นะ
ครับผม
นะแล้วก็จะดูได้อาชีพกลับบ้านเปล่าเนาะ
ครับผม
นะอ่ะอยากฝากอะไร เอฟ ซี แฟนคลับเราหน่อย
ก็ขอโทษทุก กำลังใจครับวันนี้ก็ทานเต็มที่แล้ว
วันนี้วันนี้อะไรนะ
ทานเต็มที่แล้ว
ทำได้เต็มทำทำได้เต็มที่แล้วแต่ก็เข้ารอบแล้วนะต้องรักษามาตรฐานหน่อย เนาะเดินก็เดินให้มันสุดๆไปเลยชนะชนะขาดไปเลยนะไปเขาเถียงเราได้ปลายยกดูดิเนาะนำไปกลางแอร์สี่ยกครึ่งละไม่เป็นไรอ่ะขอบคุณแฟนคลับอีกทีนึง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับไฟนี้ต่อยไม่ดีเท่าไหร่ครับไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
อ๋อไฟนี้ต่อยไม่ดีเท่าไหร่นะครับไฟหน้าจะทำให้ดีฝ่านี้นะครับนี่ครับเจริญสุขบุญลานนามวยไทยครับติดตามนะครับในมวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทยนะครับในรอบต่อไปนี้ก็จะขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะเขาแบ่งเออเดี๋ยวจะไปแบ่งสายอีกทีนึงว่าเราจะเจอใครนะไม่แวววาวก็ยอดกล้านะแต่ที่แน่ๆต้องเต็มที่กว่าเดิมโอเคโอเคครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับในบุกมาสัมภาษณ์น้องถึงห้องนะครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนนะครับครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ